อือหือตำบักหุ่งอีกแล้วมื้อนี้ นี่ยังว่านี่ยังฮะ
มีกุ้งด้วย
อืมหอม
หอม
หอมนี่ไหม
อุ้ยหมูด้วยนี่หมูหมูหมูแซ่บจี๊ดน้ำพริกหมูกระจกเออห่วยกราบสวัสดีครับผมพอกันอีกแล้วกับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel เฮ้ยโคตรเท่
Channel
สวัสดีครับผมมุนเติมหล่อยที่นี่ซี่ที่อื่นครับโอ้โหโคตรเท่
สวัสดีครับ ผมปืนครับ
สวัสดีครับโอ้ยช็อกโกแลตครับ
มื้อนี้เฮามีเมนู ตำบักหุ่งกับกุ้งอันนี้กุ้งพี่น้องกุ้งสดนะแต่ก็ตายแล้วกับบักหอยกับข้าวเหนียวฮ้อนๆโอ้โหเต็มเลยเนี่ย
เรื่องนี้ล่ะ เรื่องนี้ล่ะ
อันนั้นเป็นน้ำพริกหมูกระจกครับผมอันนี้น้ำพริกหมูกระจกกระจกครับผมอร่อยแรงแซงทุกองศาเขาว่าเฮ้ยสุดยอดเลยพี่น้องแซ่บอีหลีจัดจ้านในยานนี้เลยครับรสชาติมันสิมีเผ็ดเผ็ดหน่อยเนี่ยมันสิฝาทอง
อันนี้เผ็ดมาก
เผ็ดแห้งนี่มันสิฝาดำอ่าเด็กน้อยกับท่านได้ผู้ใหญ่ก็กินแซ่บเขาว่าเนาะไปลงมือกินเลยราคานี่เออสำหรับผู้ใดสนใจครับราคานี่กระปุกละเจ็ดสิบห้าบาทกระปุกนี่เก้าสิบแปดกรัมครับผมเก้าสิบแปดกรัม นี่เนาะหากระปุกส่งฟรีพี่น้องอืมสิบกระปุกขึ้นไปเหลือเพียงหนึ่งร้อยให้เจ็ดร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นพี่น้องเอาบ่บ่ใส่วัตถุกันเสียเด้อเก็บได้โดนประมาณสามเดือนครับพี่น้องอ่ะกินเลยเดี๋ยวผมสิลองกินเบิ่ง
อ่ากินเลยนะ
เทกันนะ
โอ้ยบุญเติม
อะไร
อืมเปิดก่อน
ปอด
อือหืออ่า
อืม
อร่อยแซ่บอีหลีได้ใส่ลองลองเอาอันอันบ่เผ็ดเนี่ยลองเทเบิ่ง
เดี๋ยวขอก่อน
เขาบอกกินกับอีหยังก็แซ่บว่าซั่น เออ
ลองซิม
กินกับข้าวละซองได้บ่บุเนี่ย อือ
ปาด
นี่
อืม
หอมพี่น้อง
อืม
สนใจก็สั่งได้นะครับ อืมกรอบไปเยอะ อืม
มาอืมยุ้มเลย
อือหือ อืม
อืม
ขยับเข้ามาอีกเติม
นำนะ
ครับ
อ่า กรอบเพื่ออะไรอ่ะ
อืมอืม
อืม แซ่บป่ะ
แซ่บครับ
อืมเขาบอกว่าเล็กน้อยกินได้ผู้ใหญ่กินดี
อืม
กินมั้ง อือหือ กินกับตำบักหุ่งกินกับ กินกับข้าวเจ้าห้อยดีๆกับแซ่บพี่น้อง
อืมอันนี้หวาน
มันจะมีสองรสชาติได้ฟ้าดำฟ้าดำรสหยัง
รสเผ็ดครับ
เผ็ดครับ
ฝาทองเลยอ่ะ
รสหวานครับ
หืมฝาทองไปดม
รถถัง
หูจะบอกฝาทองคือหยัง
กาวอะ
<laughs> แซ่บไหมบุญเติม
โอ้แซ่บมาก
เป็นยังไงบ้างหมู
กรอบ กรอบเป็นเดียวไม่มีนุ่มนะ <laughs> กรอบทุกจุด
เดี๋ยวผมจะติดลิงก์ลิงก์เพจไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับผู้ใดสนใจสั่งก็ลองเบิ่งนะ ลองสั่งมากินได้ครับพี่น้องแซ่บ อือหือ
อืมอืมร้อนมือเลยครับ
อืม อืม
เอาเยอะ
อร่อยไหมบักปึง อือหือ ไม่น่าถาม
อือหือ ยุ้มเลยบนเติมเอาบอกหอยเขาอืม
ยุ้มเลย
ไม่ไม่กินมั้เนี่ย
ไม้สวรรค์
อือหือ
อืม
น่ะข้าวเหนียวกับฮ้อน แซ่บซีดสะใจ แซ่บซีดน้ำพริกหมูกระจกนะครับสั่งได้นะครับกระปุกละเจ็ดสิบห้าบาทกระปุกนี้ราคา เจ็ดสิบห้าบาทสิบกระปุกเจ็ดร้อยสี่สิบบาทครับไม่ใส่วัตถุกันเสีย เก็บได้โดนสามเดือนพี่น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางสำหรับผู้ใดที่สิสั่งก็ สั่งมาได้นะครับ ผมจะติดลิงก์ใต้เพจนี่ เว้ยคักบ่คักอันนี้เอาไว้ใส่ปลาน้อยอีกก็ได้เนี่ยกระปุกมันนะเอาไว้ใส่ปลาน้อย ซื้อหมูแถมกระปุกได้พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรตามเบอร์นี้ครับผมลืมนี่ นี่ครับเพจครับแซ่บจี๊ดน้ำพริกหมูกระจกโทรศูนย์ ศูนย์เก้าหกหกหนึ่งสองเจ็ดสองห้าห้า พี่น้องเบอร์ตามนี้เลยครับ อ้าวกินบ้านี่ มันก็แซ่บอยู่เด้ พกพาสะดวกเนาะ
ไปตามป่าตามดงได้หมดแหละ
อืม อืม
เงือบเขาเจ้า
อืม
แซ่บ
อืม
อืม
อย่าง
อือหือ
ฮ่าเผ็ด
อืม เป็นพี่น้อง ห้วยโอโม มาแต่สายมาพี่
อืม
มาแต่สาย
มาแต่พูน
มามามากินมากินโอ้ยนี่ เอา นี่ ลุยลุยลุย
ลุย
อืม
โอมโอมาไหมเนี่ย
มาหอยกับใส่เขาเลยเอา อืม
อืม
เออ
เนี่ยมุนเติมอิ่มเนาะ
ป่ะเปล่ายังยัง
บ่นึกว่าอิ่ม กำลังแซ่บ
จะอิ่มแล้วเนี่ย
ลองชิมหมูเบิ้งลองชิมหมูเบิ้ง
แซ่บบ่แซ่บบ่
อ่ะเอาเอาเลย
ยังแซ่บ เออ หมูนี่แซ่บ ฮะ งับงับอืมได้ยังลองรอเอา
อืม
อืม อืมข้าวเหนียวห่อนๆเนี่ย
อืม
โอ้แซ่บไปลีหมู เนาะ ลองชิมหมูอ้ายเบิ่งอ้ายเฮ็ดเองเนี่ยลองชิมเบิ่ง
แซ่บแซ่บ ชิมละ
ชิมเลยบ่
แซ่บแห้งครับ
ชิมบ่ อือหือ เอาไปผัดก็ได้เด้เนี่ย
ผัดใส่หยังล่ะ
ผัดกับข้าวอะ
ฮะผัดใส่กระทะแล้ว
บ่เปิดไฟกับพัดบ่ได้แล้วครับ
อืม
แต่บ่มีเตาแก๊สก็เปิดบ่ได้
อืม
อืมคันบ่มีเตาก็บ่แหละ
อืม
มีกับขีดพร้อม
อืม
อืม
แก้ว
ถ้าบ่มีถังก็เปิดบ่ได้
อืม
อืมต้องมีกับขีดกับทาน
แซ่บบ่
แซ่บครับ
เฮ้ยสุดยอดเลยฝีมือ
อืม เผ็ด
โอ้ย มันจะใส่กบบังหัน
มาแต่หลังสระ
ไปเฮ็ดหยัง
เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกอิหยัง
ขุดกันแท้
หืม
ขุดกันแท้สระ
อืม
กูจีเดียน
ทำอะไรเขา
อืมเขาด่าเลยเศร้า
ทำอะไรลูกเขาหรือเปล่า
บ่
อืมขอโทษขออภัยนะครับ
บักหอย
อืมหอยจิมมี่
อืม
โอ้ย
เออเผ็ดล่ะ
อื้อหือ
บักหอยจูบครับ หอยจุ๊บ
สำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับก็สั่งซื้อได้นะครับตามเพจ ยังก็
อือหือ
อืม แซ่บจี๊ดหมูกระจกมันบ่
แมน
อืม
แซ่บจี๊ด
แซ่บจี๊ดน้ำพริกหมูกระจกผู้ใดสนใจก็สั่งได้นะครับในราคาขวดละเจ็ดสิบห้าบาท ขนาดแปดเก้าสิบแปดมิลลิกรัมหากระปุกส่งฟรีพี่น้องสิบกระปุกเหลือเพียงเจ็ดร้อยสี่สิบบาท บ่ใส่วัตถุกันเสียเนาะครับสามารถเก็บได้สามเดือนพี่น้อง นะผู้ใดสั่งสิบกระปุกขึ้นไป ส่งฟรีถึงบ้านครับพี่น้องอืมแซ่บบิลิบ่แซ่บยินดีคุณเงิน เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ให้นะครับเป็นลิงก์เพจใต้คลิปนี้แหละครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็โทรได้ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง ห้า ห้าเนาะพี่น้องตามนี่แหละเนาะครับผมสำหรับมื้อนี้ผม สิไปนี่ก่อนแป๊บนึง อย่าลืมปิดคลิปให้นะ
จะใช้อือหือ โอ้
อ๋อ
เดี๋ยวอย่าลืมปิดคลิปให้นะ
ได้ได้
นั่งลง เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตไป เฮ็ดธุระแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวให้คุณเติมครับนี่
โอ้ย
ผมไปก่อนแป๊บนึงอย่าลืมปิดคลิปให้นะ
โอ้ย
อืม
พี่บุญเติมปิดคลิป
นะ
อร่อยไหม
เนี่ยอิ่มยัง
เอ๊ะเผ็ด อือหือ
โห กิน ไม่แบบนี้ไม่สะใจ นี่ต้องงี้เลย อืม
อืม
ไม่เผ็ดนี่
อ๋ออร่อย
อิ่มไหมนะ
อืมเอาเนาะ
พี่บุญเติมอิ่มยัง ดูสิ เนี่ย เป็นผู้ใหญ่หัดกินหก
อืม อร่อยมาก
ปิดคลิปพี่บุญเติม
แล้วแล้วโอเคอีกคำอืม
เอาด้วย
อืมเอา อืม อ่ะแซ่บจี๊ดหมูกระจกเนาะ ไงอิ่มยัง
อิ่มแล้ว
อืม
อืม
<coughs> อ๋อ เผ็ดชิบหาย
อืม เออ
ก็ตอนนี้ก็เด็กๆอิ่มแล้วเนาะ
ครับ
ก็ใครสนใจหมูไอ้แซ่บจี๊ดหมูกระจกก็เดี๋ยวเราติดลิงก์ให้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ คำพูดใดวาจาใดก็ที่พูดออกไปอะไรไม่เหมาะสมสำหรับเด็กอายุ
ไม่เกินสิบแปดปี
ร้อยปีขึ้น
ร้อยปีขึ้นไป
<laughs> ครับครับนี่รออะไรกันครับถ้าวันนี้ก็สวัสดีครับ
ครับ